สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนวันวรรณคดีลำนำบทที่หนึ่งดอกสร้อยแสนงามนะคะ หน้าที่สิบเอ็ด เรียนรู้คำศัพท์นะคะ กลุ้ม รุมกันเข้าไป มักใช้ซ้อนกับคำว่ารุม เป็น กุ้มรุม และคำว่ารุม มักใช้ซ้อนกับคำว่าล้อม เป็น รุมล้อม เกลื่อน ความหมาย กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป แชเชือน ความหมาย ชักช้า เถไถ ต้นไทร คือ ชื่อต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ใบหนาทึบ ต้นไทรมีหลายชนิด บางชนิดมีรากห้อยย้อยออกมาจากกิ่ง ต้นโพธิ์ ความหมาย ชื่อไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีใบรูปหัวใจ ปลายใบเรียวยาวคล้ายหาง ปลูกในวัด ทำนองเสนาะ อ่านว่า ทำนองสะเนาะ วิธีการออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของร้อยกรองแต่ละชนิด ธรรมชาติ อ่านว่า ธำมะชาด ความหมายเป็นไปอยู่ตามปกติธรรมดาของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ธรรมชาติของนก ธรรมชาติของคน ธรรมชาติของป่าไม้ เป็นต้น นกขมิ้น อ่านว่า นกขมิ้น ชื่อนกหลายชนิดหลายสี แต่ที่คนไทยรู้จักดีคือ นกขมิ้นสีเหลืองอ่อนๆ นกขุนทอง หมายความว่า ชื่อนกในวงศ์เดียวกับนกเอี้ยง มีขนสีดำเลื่อมเป็นมัน ที่ปีกมีขนสีขาวแซมปากสีแสด ขาและตีนสีเหลืองจัด ร้องเลียนเสียงคน หรือเสียงอื่น ๆ บางอย่างได้ ปรบมือ หมายถึง ใช้ฝ่ามือสองข้างตบกันหลาย ๆ ครั้ง เพื่อแสดงความพอใจหรือยินดี เผื่อแผ่ ความหมายนะคะ เอื้อเฟื้อ พร้อมพรัก ความหมาย ร่วมอยู่พร้อมหน้ากัน วรรค ความหมาย อ่านว่า วัก ตอนหนึ่ง หนึ่งของคำที่เขียนต่อเนื่องกัน เหยื่อ ความหมายในที่นี้หมายถึง อาหารที่หามาได้ เหยือก คือ ภาชนะใส่น้ำที่ขนาดใหญ่และสูงกว่าถ้วย มีหูจับข้างเดียว อารี มาจาก โอบอ้อมอารี หมายถึง น้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อุตสาหะ หมายถึง บากบั่นอดทนไม่ย่อท้อ บ๊ายบายค่ะนักเรียน ไว้เจอกันใหม่นะคะ